ก็สวัสดีครับทุกคนก็พบกับผมนะครับ ช่อง SHOPSKIN King นะครับผมวันนี้ก็จะมา ตอบรับคำของน้องๆนะครับ ที่บอกว่า ให้มาสอนลง mod skin นะครับผมที่ เอาไว้ถือสูทเนาะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนลงนะครับ อย่างแรกนะ ให้ทุกคนเนี่ยเปิดตัวเกมมาเลยเนี่ย เป็นตัวเกมเปล่าๆนะของพี่เนี่ยตัวเกมนี้เลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่ ตัวเกมธรรมดาเลยเดิมๆเปิดเข้ามาครับผมแล้วก็เข้าไปที่ mod loader เนาะ สร้างไฟล์ไฟล์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่เรา skin นี่อ่ะเอ้ยเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวพี่ขอดึงไฟล์แป๊บนึง นี่วางปุ๊บโอเค อ่ะนี่นะครับ ให้ทุกคนนะครับสร้างมาเลยนะครับหนึ่งโฟลเดอร์ อ่ะพิมพ์คำว่า skin ไปนะครับผมภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับผม แล้วก็เอา mod ที่ว่าพี่ให้ไปในคลิปที่แล้วนะครับ มาวางเลยนะ อันนี้คือจะเป็นแพ็ก skin ที่ว่าพี่เอามาไว้ ทำไอ คลิปพร้อมเลยนะก็เดี๋ยวพี่จะลากไฟล์เข้าไปเลยเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาไปใช้วิธีการถือสูทเลยนะ ไอ้ดาบเข้าเกมเลย เดี๋ยวไปเจอกันในโอเคครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคมา ส่วนท่าถือสูทนี่เดี๋ยวผมจะมาถือให้ดูนะครับ ไอ้ดาบเข้ามาเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเปิด mod แป๊บนึง อ่ะปิด mod อันนี้ไป เฮ้ย ใส่ skin ID 2เลย ถ้าคลิปกระตุกขออภัยด้วยครับผม โอเค นี่นะครับผมวิธีการถือสูทนะครับ ก็ถ้าเป็นเซิร์ฟ Iron Man นะครับ ให้ทุกคนทับปิดครับ ทับปิดนะ แล้วก็กด enter ไปเลยนะครับผมชื่อมันจะหายไปนะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนปิดด้านบนด้วยนะครับผม ไอ พวกคำพูดอะแล้วก็ด้านขวามือนะ แต่ว่าผมปิดไม่ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าผมกดปิดเนี่ยไอคลิปมันจะโดนตัดนะครับผม โอ้โห เสียงอะไรวะนะ มา ดับมาอยู่ตรงนี้ ดับ ตรงนี้นะครับ โอเค อ้าว เชื่อทำไมเห็นปิงๆว่าไอ้สัตว์ ตอนนี้นะครับผมคือบ้านฝนผมฝนมันตกนะ แล้วก็ถ้ามันปิงๆก็ขอโทษด้วยครับผม นี่นะครับ วิธีใช้นะครับ ที่ผมใช้นะ มันจะเป็นตัวเกมนะครับผม แต่อันนี้มันผมไม่ได้ใช้ตัวเกมทารุมะมานะครับผม โอเค นี่ครับวิธีการถือก็นี่ ก็ลองแบบใช้ท่าดูนะครับผมใช้ท่าไปเรื่อยๆเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวขยับมาก่อน มุมกล้องมันไม่นี่ มานี่อ่ะ มา ขยับมานี่ ดับ มานี่มานี่ ขยับมาอีก ขยับมาอีก อ๋อไอ้เหี้ยมึงวิ่งอะไรน่ะ โคตรปิงเลยว่ะ อยู่เฉยๆเลยอะ นี่นะครับผมนี่เหมือนท่าถือสูตรเลยนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการนะครับผมที่คนเขาชอบทำกันนะ นี่ที่ไม่ใช่คนเขาชอบทำหรอกที่ผมนี่ชอบทำนะครับผม จะเป็นท่านี้เลยนะครับผม ให้ทุกคนตั้งมุมมองนะครับผมแนวประมาณเนี้ย ประมาณนี้เลยนะครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันโอเค แล้วก็ ที่ผมทำก็จะเห็นไอ้ข้อด้านล่างด้วยนะครับผมมันจะเป็นบั๊กผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผม โอเค แล้วก็จะมาคลิปหน้าจะมีแจก skin แนว hood ดำนะครับผม อ๋อ มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้บ้านผมฝนตกด้วย นี่นะครับจะมา spoil skin hood ดำนะครับผมเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับผม นี่จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม hood ดำตัวนี้เลย เท่ด้วยบอกเลย เดี๋ยวจัดเลย โอเคนะครับผม เล่นไปอีกหนึ่งจังหวะให้มันเข้าจึ๊บ <laughs> โอเคนะครับผม ส่วนเรื่อง ไอสอนผมก็ทำได้ทำไปแล้วเนาะแล้วก็ ใครอยากให้ผมสอนลงผมก็สอนลงไปแล้วนะครับผมอยู่ต้นคลิปเลยนะครับผม โอเค แล้วส่วนเรื่องแจก skin ก็รอคลิปหน้าเลยนะครับผมเป็น skin นี้เนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็อาจจะเพิ่มรอยสักมานิดหน่อยนะครับผมแล้วก็รอยสักตรงตานี่จะเขียนว่า BGPHOTOSHOP นะแล้วมันเพราะว่ามันเป็นไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็น ไอ คำประจำช่องนะครับผมจะเป็นไอ รอยสักประจำ skin ช่องผมเลยนะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเลยไม่ได้ลงมดมุมกล้องมาไง ต้องดูแบบนี้ไปก่อน นี่นะครับผมจะเขียนว่า BGPHOTOSHOP นะ ตรงนี้นะครับผม นี่นะ โอเค BGPHOTOSHOP ครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า